สวัสดีค่ะ เริ่มแล้วป้าชื่นเริ่มผัดแล้ว นี่ค่ะ ประเดิมเลยประเดิมต้อนรับเมษา ร้อนๆสาวๆยิ้มเลยล่ะวันเนี้ย ผัดกะหล่ำปีใส่วุ้นเส้น เพื่อทานเล่นๆนะทานเล่นทานจริงได้หมดเลยค่ะ ผัดกะหล่ำปีใส่วุ้นเส้นใส่ไข่ แต่อันนี้พี่ชื่นผัดค่อนข้างจะแห้งหน่อยนะคะ คือจะได้แบบว่าไม่ต้องมีน้ำมันเยอะนะพี่ชื่นใส่น้ำมันไปนิดเดียวใช้กระทะเทฟลอนนะคะคั่วไข่กับพริกกระเทียมไปก่อนเลยค่ะคั่วให้แห้งเลยนะคะ แล้วก็ใส่วุ้นเส้นตามไปค่ะ และตามด้วยกะหล่ำแต่สำหรับกะหล่ำนี้พี่ชื่นเอาลวกก่อนนะคะ มันจะทำให้ง่ายขึ้นนะ นี่ค่ะ ก็ปรุงรสตามชอบใจเลยนะคะ ฝากไว้นะคะ อีกหนึ่งเมนูเนาะต้อนรับความร้อนค่ะ กินเล่นกินจริงได้หมดเลยนะคะ กินได้สวยด้วยค่ะ ลดความอ้วนก็ได้ เพิ่มความอ้วนก็ได้ ถ้ากินหมดจานนี้ <laughs> ต้องอ้วนแน่เลยค่ะนี่ค่ะ ต้อนรับวันสงกรานต์จ้า สาวๆยิ้มแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ประเดิมเมนูแรกที่พี่ชื่นทำขึ้นมาเองเลยนะค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ แล้วพบกันเนาะสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ